สามเทคนิคในการสะกดเพื่อนร่วมงานให้หลงรักคุณ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณกำลังมีปัญหา ครูคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับหนูเลย หนูพูดแล้วเขาก็ไม่ค่อยสนใจที่หนูพูด หนูรู้สึกว่าเขาไม่ชอบหนูอะแอบนินทาหนูลับหลังทำยังไงหนูถึงจะเอาชนะใจเพื่อนร่วมงานได้ เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี ครูเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ครูเคยทำงานบริษัทที่เป็นคนไทยแท้ๆทั้งหมดเลย เคยทำงานในบริษัทที่เป็นคนไทยผสมชาวต่างชาติ และตอนนี้นะคะ ครูก็ทำงานในบริษัทที่มีแต่ชาวต่างชาติล้วนๆเลยนะคะ แล้วครูใช้เทคนิคนี้สามข้อนี้แล้วมันเห็นผลมากๆ มัน work ที่สุด มันแพงที่สุด และมันยังไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลย เทคนิคข้อที่หนึ่งทักทายก่อนเสมอจำไว้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเอาชนะใจเพื่อนร่วมงาน คุณจะต้องมีความกล้าที่จะหน้าแตก กล้าที่จะถูกเมินเฉย เขาจะตอบคุณหรือไม่ตอบคุณนั่นคือเรื่องของเขานะคะ ข้อที่สองคุณจะต้องเป็นคนยิ้มให้บ่อย สังเกตสีหน้าของตัวเองนะคะ บางทีมันเผลอทำงานเครียดมาหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาฉุกเฉินเนี่ยหน้ามันบึ้งไปเองโดยอัตโนมัติ มันจะทำให้คุณดูซีเรียสและจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าเปิดใจเข้ามาคุยกับคุณนะคะ มาริลีน มอนโรเขาบอกไว้ว่าเครื่องสำอางที่ดีที่สุดบนใบหน้าของผู้หญิง และผู้หญิงทุกคนควรจะต้องมีก็คือรอยยิ้ม ข้อที่สามนี้นะคะ การรู้จักให้คำชมผู้อื่น ความเชื่อที่ว่าอย่าไปชมมันเลย เดี๋ยวมันจะเหลิง รีบเอาออกด่วนๆ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าไอ้ความเชื่อนี้มันทำให้คุณไม่มีเพื่อน จงเป็นคนที่หมั่นชื่นชมคนอื่นก่อน และอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะคะ และต้องชมอย่างจริงใจเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณไม่จริงใจ คนถูกชมเนี่ยเขาจะดูออกว่าคุณเฟกว่าคุณพูดเล่นว่าคุณไม่จริงอะนะคะ แล้วมันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งแย่ลง ครูคะ หนูไม่รู้จะชมอะไรเขาว่าหนูไม่ชอบขี้หน้าเขาเลยอ่ะ หนูรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีอะไรดีเลยกับผู้หญิงคนนี้ แล้วเขาก็ไม่ค่อยลงรอยกับหนูด้วย หนูจะชมเขาได้ยังไงคะ อ่า นี่คือ challenge นะคะ คือความท้าทายของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำจงเทรนตาของคุณนะคะ ให้มองหาสิ่งดีๆ ในคนคนนั้น แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่คุณเกลียดขี้หน้ามากก็ตามนะคะ การชมนี่นะคะ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณสำเร็จ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าหน้าเขาติดนะคะ ทีนี้นะ มันจะมีคนที่มีปัญหานี้ กล้าทำตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหนูทำไม่ได้อะเพราะว่าหนูรู้สึกระแวงคอยแต่จะแทงข้างหลังหนูตลอดเวลา คอยแต่จะหาเรื่องนินทาหนู ไม่ใช่เพื่อนที่ดี ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่ดีกับหนูเลยอะครูจะให้คุณทำสิ่งนี้นะ ใครฟังมาถึงตรงนี้นี่คือคีย์สำคัญเลยนะคะ ที่จะให้ทำให้คุณเนี่ยทำข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามประสบความสำเร็จนะคะ คีย์ตรงนี้ในหลักศาสนาพุทธนะคะ เราจะเรียกว่าการแผ่เมตตานะคะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ครูครูรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้ค่ะ มันยังใช้ไม่ได้สำหรับเรานะคะ ครูเอามาใช้แล้วมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาที่มัน modern ขึ้นนะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยใช้และเห็นผลมากที่สุดนะคะ คือสิ่งนี้นะ เป็นคำพูดของอับราฮัมฮิกส์ผู้นำด้านจิตวิญญาณระดับโลกนะคะ เขาสอนไว้ว่า I love you so much I don't care what you think แปลเป็นไทยก็คือฉันรักแกมากๆเลยนะ และฉันก็ไม่สนใจด้วยว่าแกจะคิดยังไงกับฉันนะคะ และพอคุณคิดแบบนี้กับไอ้คนนั้นที่มันทำท่าทางจะนินทาคุณเนี่ย คุณจะแผ่เมตตา คุณจะแผ่พลังแห่งความรักไปสู่คนคนนั้น ถ้าแปลแบบชัดเจนแบบเข้าใจเลยนะคะ คือ กูโคตรรักมึงเลยอะ แต่ถ้ามึงจะคิดยังไงกับกูอะกูไม่แคร์มึงจะเกลียดขี้หน้ากู มึงจะนินทากู มึงจะแทงข้างหลังกู นั่นคือเรื่องของมึง นั่นคือปัญหาของมึง แต่กูตรงนี้คนนี้รักมึง นี่นะคะอ่าพอคุณ train ใจตัวเองให้มันคิดแบบนี้ มันโคตรคือความแผ่เมตตาสายตาที่คุณมองคนคนนี้มันจะเปลี่ยนไปจากแบบ เกลียดขี้หน้าแกมากเลย และเขาจะรับรู้ได้ถึงความเมตตาของคุณ รับรู้ได้ถึงความรักของคุณ และในที่สุดเขาจะกลับมาหลงรักคุณ